โอ้ยลูกนี้สวยนี่แน่เห็นไหมได้อีกแล้วโอ้โอ้โหนี่ก็ใหญ่เดี๋ยวนะ ลูกนี้เบ้อเร่อเลย
ทำอะไรอะ
ตายแล้วยอดไปอ่างฉันทำไม
โอ้ยแต่อ่างบ้าอะไรยาย
ทำไม
แก่ขนาดนี้แตะกันตายแล้วทำอะไร
อ้าวก็สอยมะม่วงกินนะสิ
แอบมาขโมยมะม่วงวัดเนี่ย มันบาปนะ
หยิบไปแค่ลูกสองลูกเอาไปกินแค่นี้บาปเหรอ
อะไรสิลูกสองลูกอย่างนั้นเหรอยายตวง
ใช่
ลูกสองลูก หรือว่าโลสองโลเนี่ย
พระเจ้าช่วยเต็มตะกร้าเหรอเนี่ยนี่จริงๆเลยนะฉันเนี่ยเอามาแค่ลูกสองลูกแต่พระช่วยมันเต็มตะกร้าได้ยังไงฉันก็ไม่รู้ตัวสิ
เหรอแหมทำมาไก่เสือเด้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 เอาไปขนาดนี้จะไปขายหรือไง
ของมันอยู่ในตะกร้าของฉัน แล้วมันเต็มขนาดนี้โดยที่ฉันไม่รู้ตัวมันก็ต้องเป็นของฉันเอามานี่
โอ้โหจะบ้าหรือไงทำไมนั่นอย่างนี้มันเป็นของวัดนะจีตวง
ยอดอาคมไม่เอาไม่เอาแล้วอะไรกันเนี่ยทำอะไรฮะ ไปทำอะไรยายตวงแก
เห็นไหมล่ะ
จัดการเลยครับหลวงตาครับยายตวงขโมยมะม่วงวัดครับหลวงตา
ขโมยเหรอ นี่ยอดอาคมมะม่วงวัดออกเยอะแยะไปก็ให้แกสอยไปกินบ้างเป็นไรไปแล้วได้บุญด้วย
เป็นไรเห็นไหมอยู่นี่ไง
งาน
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวยอมยอมยอมเรื่องอะไรกันฮะ
ก็ยายตวงเลยสิคะ ขโมยกระดูกไก่ที่ร้านฉันนะคะ
อ้าวนี่ฉันไม่ได้ขโมยแกนะแกเอากระดูกไก่ทิ้งไปในถังขยะฉันก็เก็บจากถังขยะออกมาฉันขโมยเหรอฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะเอาของฉันคืนฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเอาของฉันคืน
อ่าเดี๋ยวฟัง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 เดี๋ยวค่อยๆพูดค่อยจากันนะโยมนะ
แม่
เอก ลูกฉันมาแล้วแกปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยเอกแหมมาทันเวลาพอดีเลยมาช่วยแม่เลยนะเนี่ย
ทำไมแม่ทำแบบนี้ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอ่ะแม่ไม่อายบ้างเหรอ
อะไรวะ วันนี้มันเป็นอะไรฮะช่วงทำมาหากินเนี่ยถูกขัดไปหมดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยอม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฟังหลวงตาฟังหลวงตา ก็ของเหล่านั้นน่ะโยมทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอหืทิ้งถังขยะไปแล้วก็ให้แกไปเถอะนะนึกว่าเอาบุญเอากุศลนะโยมนะ ดีไหม
ก็ได้ค่ะหลวงตา
เออเออไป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 กลับไปทำมาหากินกัน เออ
เราคิดมุมกลับนะ ถ้าเราสอยมะม่วงมั่งจะเกิดอะไรขึ้น
อะไรเยอะแยะเนี่ย
นี่
แม่ นี่แม่ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรฮะข้าทำอะไรเอง
ก็เก็บของเก่าน่ะสิ ดูสิบ้านจะเป็นกองขยะอยู่แล้ว
ได้ทำไมฮะของเก่าทั้งหมดเลยมันขายได้ทั้งนั้นจะทิ้งไปก็มันก็เสียดายเองรู้ไหมเนี่ยขายแล้วได้เงินเท่าไหร่
แม่จะเก็บเงินไปเยอะแยะทำไมอ่ะฉันไม่เห็นจะได้ใช้เงินของแม่เลย
ไม่
แล้วทำไมแม่ไม่ออกมาใช้
แหมไม่เอาใช้
แม่เก็บได้เท่าไหร่ละไหนฉันขอดูดิ
อย่ามายุ่งกับฉันไป
เอ้า
อย่าเข้ามานะฉันตีไงอย่าเข้ามาดูนะ
แม่
ทำไม
ทำไมฉันจะดูไม่ได้อะแม่เก็บอะไรไว้ไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่ต้องดูฉันบอก
ไหน ไหนขอ
ฉันไม่ให้แกดู
แม่
จะดูอะไรทำไม
แม่ คือฉันสอบเข้ามหาลัยเอกชนได้แล้ว มันต้องใช้เงินเยอะแม่จะให้ฉันเรียนไหม
ไม่เรียนหยุดเลยฉันไม่ให้แกเรียนมันแพง ถ้าจะเรียนก็เรียนที่มันถูกถูก
แม่
ทำไม
ผมอยาก
ไม่โอ๊ยไม่ต้องเลยไม่อยากทำไม่เรียนฮะ
โอ๊ยเจ็บนะแม่
ก็จะตีให้เจ็บมาสิอย่ามายุ่งค่ะ
ผมอยากเรียนนะแม่
ไม่ให้เรียนฟังไม่รู้เรื่อง
โอ๊ย
ฟาด
โอ๊ยแม่โอ๊ย
นี่ นี่
แต่ฉันอยากเรียนนะแม่
ไม่ต้องเรียน เสียอีก นี่นี่นี่แม่ ไม่รู้จักซะแล้ว ข้าน่ะแม่นแล้วนะฮะ โผล่หัวมาทุบเป็นหัวแตกเชียว เฮ้ย พูดกับมันยากนะไอ้ลูกคนนี้ เรียนนี่มันแพงๆเหรอ เสียเงินเปล่าประโยชน์
เออเนี่ยไอ้ที่แปลงนี้เนี่ยมัน อยู่ติดกับที่ของเจใช่ไหมตานนท์
ครับเจ๊ที่ตรงนี้เป็นของยายตวงครับ น่าจะเกือบสิบไร่ได้
อืม
เอแต่ผมเคยติดต่อไปแล้วนะครับ
แล้วยายตวงแกว่าไงอ่ะ
โอ้โหวิ่งหนีแทบไม่ทันเลยอะครับ
ทำไมอ่ะ
แกบอกว่าถ้าอยากได้ที่แกต้องข้ามศพแกไปก่อน
โอ๊ย อะไรกันน่ะที่แค่นี้ก็ซื้อไม่ได้วะ ไม่ได้เรื่องเลย
นั่นเอกครับเจ๊ ลูกชายยายตวงอะครับ แต่ได้ข่าวว่าไม่ค่อยถูกกับแม่เท่าไหร่
อืมก็แง่ล่ะแม่ขี้งกซะขนาดนั้นน่ะ
หรอ น้องจ๋า น้องชายรูปหล่อ
ครับ สวัสดีครับเจนี
อุ้ย สวัสดีจ้า รู้จักเจด้วยเหรออุ้ยตายเป็นคนมีวิสัยทัศน์อย่างเงี้ย ค่อยคุยกันง่ายหน่อย
เอ่อแล้วเจ๊มีธุระอะไรกับแม่ผมเหรอครับ
ไม่มีหรอกเจ๊มีธุระกับน้องเอกนั่นแหละจ้า คืองี้ น้องเอกอยากจะได้เงินสักสองสามแสนไหม
เจ๊ว่ายังไงนะครับ